สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาชม แสงไฟ นะครับ วิวทิวทัศน์ในงาน ลางสาดหวาน ในงานอะไรนะ งานเทศกาล ลางสาดลองกองหวานนะครับ พร้อมกับสินค้าโอท็อปของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าอนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหักนะฮะ ก็ เก็บมุมมอง มาให้ชมกันนะครับ บรรยากาศ ในยามค่ำคืนนะครับ ผู้คนก็มาท่องเที่ยวกันนะครับ มาซื้อข้าวซื้อของ มาชมการละเล่นต่างๆนะครับ จะเป็นการแข่งขันกีฬา นะครับ หรือจะเป็นของละเล่นนะครับ <coughs> รถไต่ถัง อะไรล่ะ ม้าหมุนนะครับ ขนมมากมายนะครับ ของใช้มากมีนะครับ โอ้โห เยอะแยะมากมายนะครับ สินค้าโอท็อป ผ้าซิ่น ตะกร้า ขนมนะฮะ ของขบเคี้ยว ผลิตภัณฑ์เหล็กน้ำพี ที่สำคัญนั่นก็คือลางสาดลองกองนะครับ มีให้ ได้ซื้อไปรับทานกันนะครับ สนนราคากัน ก็ อะไรนะ ลองกอง3โลร้อย ลางสาด4โลร้อยประมาณนั้นนะครับ หรือว่าอาจจะดู สินค้าที่คัดเกรดนะครับ ก็ แวะกันมาได้นะครับ ใครผ่านไปผ่านมาทางภาคเหนือนะครับ อุตรดิตถ์น้ำไม่ท่วมนะครับ ตอนนี้ ฝนก็ตกบ้างนะครับ ครับก็บรรยากาศ ตามท้องถนนหน้างานนะครับ ก็ขับขี่กันไปนะครับ ธุระกันบ้าง มาเที่ยวกันบ้างนะฮะ ผู้คนขวักไขว่มากมายเหลือเกินนะครับ นะฮะ ก็ฝากกันไปด้วยนะครับ ใครจะมาเที่ยวนะครับ ก็มีงานจนถึงวันที่ 22 กันยา นะครับ 10 วัน 10 คืนนะครับ ก็จับจ่าย ใช้สอยกันสารพัดนะครับ มีอะไรก็ จับจ่ายใช้สอยกันได้นะครับ ซื้อหา สินค้านะครับกันได้นะครับ มีครบทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สินค้า อะไรนะ ที่เป็นพวก เขาเรียกอะไรนะวะ ตัวท็อปต่างๆนะครับ อะไรนะ ขนมครกแหกปากเจ๊แขกใช่ไหม อะไรอีกวะ จำไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้เดินไปโซนนั้นนะครับ นี่ก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมกัน ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ